สวัสดีครับ วันนี้ ผมก็จะพามาดูการ ทำเริ่มต้นการทำเวทถ่วงล้อจากปูนซีเมนต์ครับ แต่ว่าจะเป็นของล้อหน้านะครับ ก็อาจจะหาชมได้ยากครับ เวทถ่วงล้อด้านหน้า หรือ เวทถ่วงล้อหน้า ก็นี่ก็จะทำจากปูนซีเมนต์ครับ โดยจะ ใช้น็อตครับ เจาะรูกระทะครับ3ตัว ถ้ามีรูกระทะอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องเจาะครับ แล้วเชื่อมเหล็กครับ ดัดเหล็กให้โค้ง เชื่อมเหล็กเป็นตะแกรงแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราจะใช้ ถุงพลาสติก ปูและใช้ปูนซีเมนต์เททับครับ โดยแบบที่ใช้ ในการ ล้อมรอบให้ปูนซีเมนต์เป็นรูปร่าง ยังไม่รู้เลยครับว่าจะใช้อะไร อาจจะใช้ยาง รถยนต์มาวางทับแบบนี้ครับ ยางรถยนต์ ขนาดเดียวกับขอบของกระทะล้อครับ และอาจจะเทปูนซีเมนต์ใส่ให้เสมอ นี้ครับ ก็จะออกมาเป็นอย่างไรก็ต้องคอยดูกันอีกทีครับ ก็ถือว่าหาชมได้ยากครับ เวทถ่วงที่ล้อหน้าครับ แต่ก็ สามารถถ่วงที่หน้ารถ ตรงจุดอื่นก็ได้ครับ แต่ว่านี่ลองทดสอบทำเวทถ่วงที่ล้อหน้า ส่วนน้ำหนักจะได้กี่กิโลข้างละกี่กิโลนั้นต้องคอยดูอีกทีตอนทำเสร็จครับ ก็พามาดูนี่คือขั้นตอน การเชื่อมเหล็กครับ นี่เชื่อมเสร็จแล้วครับ นี่ครับ เอาไว้ด้านนอกครับ เอาไว้ด้านนอก เพราะด้านเอาไว้กระทะล้อด้านที่ไม่มีจุ๊บลมครับ ซึ่งคือด้านนอกครับสำหรับเจ้า L2000 นี่ครับ ก็ อาจจะหากระลอนสไลด์มาวางครอบไว้ครับ เพราะว่าถ้าไม่ครอบไว้ปูนมันจะเข้าไปปิดรูนี่ครับ รูจับน็อตล้อครับ นี่ครับครอบแล้วเทปูนให้เสมอนี่นะครับ ก็นี่ครับ ก็ จะออกมาเป็นอย่างไรต้อง คอยติดตามตอน แกะแบบออกมาอีกทีครับ นี่คือขั้นตอนพามาดูขั้นตอนการเชื่อมเหล็กครับ และได้เชื่อมเสร็จไปแล้วครับ นี่ครับ ถอดได้ครับ แต่เราจะต้องเชื่อมแป้นน็อตตรงนี้ด้วยนะครับ เผื่อปูนมันอมไม่มิดครับ เชื่อมแป้นแหวนครับ เชื่อมแหวนติดกับตัวน็อตครับ อีกซีกหนึ่งก็เป็นหัวน็อตครับ นี่ครับ นี่ครับน็อตใหม่ๆเนี่ยครับเป็นน็อต3ตัวครับ ซึ่งถอดทำเพื่อถอด เวทออกได้ครับ ก็เหล็กที่ใช้นี่ก็แล้วแต่ใครจะออกแบบจะเชื่อมแบบไหนก็ได้ครับ ก็ เวทถ่วงล้อหน้าของเจ้า L2000 ครับ ก็ หาชมได้ยากครับ สำหรับเวทถ่วงล้อหน้าครับ ส่วน L2000 ของเพลาเดียวเดิมๆเขาจะมีเวทถ่วงล้อหน้า อาจจะมีเวทถ่วงล้อหน้าติดรถมาอยู่แล้วครับเพราะมันใส่ด้านในกระทะล้อครับ แต่ผม ไม่ได้ใช้แบบนั้นครับเพราะผมเปลี่ยนล้อหน้าของ L2000 ใหม่ครับโดยของเดิมเป็นเพลาเดียวเป็นขอบ12ผมเปลี่ยนเป็นขอบ14ครับ ซึ่งเวทมันอาจจะใส่กันไม่ได้ครับ ผมเลยทำขึ้นจากปูนซีเมนต์ครับ หรือว่าใครจะไปร้านเหล็กแล้วจ้างร้านเหล็กเขาตัดให้เป็นรูปวงกลมก็ได้ครับตัดเหล็กเป็นรูปวงกลมจะได้น้ำหนักดีกว่าปูนซีเมนต์ครับ ก็แล้วแต่ความสะดวกครับ ก็ผมก็ทดลองทำก่อนครับ ว่าแล้ว ผมก็ยังไม่รู้ว่าน้ำหนักจะได้เพิ่มมากน้อยขนาดไหน แล้วมันจะมีช่วยในการ ไถหรือดันได้มากน้อยแค่ไหน ก็ต้องคอยดูกันอีกทีครับ นี่คือ ขั้นแรกครับ เชื่อมเหล็กให้เป็นตะแกรงครับ นี่ครับ เวทถ่วงล้อหน้าครับ ตรงกลางก็หากระดอนอะไรมาวางเพื่อไม่ให้ปูนมาโดนรูจับน็อตครับ ก็ นี่ครับ ก็ ถ้าไง คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ